สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีนิยายวายไทยมาแนะนำอีกแล้วนะคะ กับนิยายเรื่อง Midnight Fortune อย่าบอกป๊านะม๊า เป็นนิยายใน setting ของโลกโอเมก้าเบต้าอัลฟาค่ะ หรือก็คือโลกที่ผู้ชายท้องได้นั่นเอง
Wow!
ใครที่ไม่คุ้นเคยก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ แต่แอดว่าสาววายส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยกันดีจึงไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมเนาะ นิยายเรื่องนี้จะเล่าถึงนักศึกษาฝึกงานโอเมก้าเสี่ยวหมิง หลังจากนี้จะเรียกว่านายเอกนะคะ นายเอกได้พบกับลูกชายของตัวเองในอนาคตที่ย้อนเวลากลับมาเพื่อตื้อให้นายเอกไปมีอะไรกับพ่อในอนาคตอย่างอาชิ อัลฟาหนุ่มเจ้าของบริษัทที่นายเอกทำงานอยู่ หรือก็คือพระเอกของเรานั่นเอง แน่นอนตอนแรกนายเอกไม่เชื่อลูกชายในอนาคตคนนี้อยู่แล้ว แต่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่นายเอกสามารถยืนยันได้ว่าเด็กชายคนนี้คือลูกของเขาจริงๆ จะเรียกลูกนายเอกในอนาคตคนนี้ว่ากวินนะคะ เพราะเป็นฉายาที่นายเอกตั้งให้น้องเนาะ หลังจากนี้จะเป็นการ spoil แล้วนะคะ ในตอนที่พ่อนายเอกต้องผ่าตัดใหญ่บ้านนายเอกไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าผ่าตัด กวินน้อยจึงแอบบอกเลขหวยให้ โดยมีเงื่อนไขว่านายเอกต้องไปมีอะไรกับพระเอก จึงทำให้นายเอกถูกหวยและมีเงินไปจ่ายค่าผ่าตัดให้พ่อของตัวเอง แต่นายเอกก็ต้องทำตามสัญญากับกวิน โดยวันที่ไปเที่ยวกับบริษัทนายเอกปล่อยตัวเองฮีทโดยแอบเข้าห้องพักของพระเอก โดยมีกวินช่วยบอกรหัสเข้าห้องให้ พอพระเอกเมากลับห้องมาก็รัดแล้วก็เผลอไปมีอะไรกับนายเอกนะคะ ซึ่งการมีอะไรกันแค่ครั้งเดียวเนี่ยนายเอกก็ท้องแล้วค่ะ ก็คือนะ หลังจากนั้นพระเอกก็จะหาตัวนายเอกแล้วบังคับให้นายเอกไปทำแท้ง เพราะพระเอกเข้าใจว่านายเอกจะใช้ลูกจับพระเอกนะคะ แต่นายเอกก็จะเก็บกวินในท้องไว้แล้วตัดสินใจเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แรกๆพระเอกก็จะแบบไม่ค่อยชอบนายเอก เพราะว่าคิดว่าแบบ จะจับเนาะจะเอาลูกมาจับพระเอกอะไรอย่างงี้ แต่เหมือนกับว่าหลังจากแบบว่าในพระเอกเนี่ยไปหาข้อมูลมา แล้วก็ดูจากท่าทีที่นายเอกมีต่อพระเอกอะทำให้พระเอกเข้าใจว่านายเอกไม่ได้อยากจะใช้ลูกมาจับพระเอกนะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนายเอกต้องทำอย่างนั้น หลังจากนี้ก็จะแบบว่าเข้าสูตรขึ้นอย่างหงลงอย่างหมาสำหรับพระเอกเรื่องนี้นะคะ มันก็จะมีฉากที่แบบ พระเอกแรกๆก็จะว่านายเอกใช่ไหมแต่ว่าเมื่อถึงจุดจุดนึงอ่ะ เหมือนพระเอกก็เหมือนเห็นความตั้งใจของนายเอกที่แบบจะเก็บเด็กคนนี้ไว้ มันก็เลยแบบทำให้พระเอก แอบมองนายเอกโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะมีฉากที่พระเอกอ่ะแอบขึ้นรถเมล์ตามนายเอกกลับบ้านเพราะว่าเป็นห่วงนายเอก เพราะว่าช่วงที่นายเอกท้องอ่อนๆอ่ะ มันก็จะมีเพลียบ้างอะไรอย่างนี้ ก็เลยจะได้ช่วยนายเอกจากการถูกเกือบถูกรถเฉี่ยวนะ แล้วก็จะมีฉากที่พระเอกหึงนายเอกกับเพื่อนอัลฟาของนายเอกด้วยนะคะ เอาจริงๆเรื่องนี้ส่วนตัวแอดคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบย่อยง่ายนะ ไว้อ่านแก้เครียดหรือว่าอ่านเวลาเบื่อๆได้ดี พระเอกหลังๆคือแบบเป็นพ่อไมโครเวฟอะแบบอบอุ่นมากนายเอกอยากได้อะไรให้หมดเลยจ้า ก็มีช่วงทะเลาะกันบ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นสีสัน เรื่องนี้เล่มเดียวจบนะคะ ไปหาซื้อหาอ่านกันได้จ้า เหมือนใน list อะไรก็จะมีให้อ่านตัวอย่างกันอยู่นะคะ ก็ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย